4 0 5 มันจะเป็น 27 9 อย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ เดี๋ยวและตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
เช็คเค
บอกเพื่อนๆด้วย ถ้าอาจารย์สอนแล้วแล้วพี่รถรอบสองแล้วนะ
เดี๋ยว
อันนี้พี่รถรอบสองแล้ว อ้าวเอา
ผมหลายรอบแล้ว
อ่ะ อ่ะ
อันนี้เขาเรียกว่า
พี่รถ
อะไรนะอาจารย์
อะไรเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย
ผมจดไว้ว่าเรียนรู้ที่ต้องเรียนรู้ถูกไหมครับอาจารย์ตัวนี้
อันนี้ก็ถูกเหมือนกัน
ก็พูดไปเลยไม่มีใครฟังเลยเพราะว่าใต้
เขาฟังพระอาจารย์ลูกเพื่อนๆตั้งใจมาก อันนี้คือการเรียนรู้แล้ว
อันนี้คือรหัสชีวิตของเรานะ
หมายถึงว่าไม่ได้ยังไม่ได้ไลฟ์สด
อุ้ยกระโดดหนีไปแล้วอะ
ต้องลงมือทำนะ
อันนี้ต้องลงมือทำ
ตอนผมโดน
ดูไลฟ์สดแล้วฟังเสียงไม่รู้เรื่องเลยค่ะเมื่อคืนน่ะ
อันนี้โจมตี
เมื่อคืนกลัวเปิดไมค์แล้วเดี๋ยวมันจะไป
ประมาณนั้นครับ
อันนี้ก็ถูกเหมือนกันแต่ว่า
รบกวนคนอื่นก็เลยเปิดเบาๆไอ้เลย
แต่เสียงไอ้แมลงมันดัง
มันคือเลขอนาคต
ใช่
ฟังไม่รู้
27นี่ก็คือเป็นเลขอนาคต
เห็นภาพชัดนะคะแต่เสียงไม่รู้เรื่อง
เลขอนาคตก็คือเราต้องพัฒนา เลข27นะคะเราต้องรับพัฒนาเลข2
ก็คือก็ต้องเรียนรู้พัฒนา 27นี้
ใช่ ใช่ แล้วก็
เรียกว่าเป็นรหัสชีวิตต้องลงมือทำ
ในปัจจุบันเราต้องลงมือทำใช่ค่ะพี่ต้องทำบุญเยอะๆใช่ไหม
ได้เลย
แล้วแต่ว่ามันมีเลข2ไงคะเราต้องแยกแยะด้วยการทำบุญไม่ใช่เราทำบุญไปเลย 100% อย่างเงี้ยค่ะ พอจะเข้าใจไหมคะ แล้วเมื่อวานนี้มีใครงงอะไรไหมมันถึงวงกลมตัวเลข
ยังไม่ถึง
เยอะๆยังไม่ถึงใช่ไหมคะ
มีใครบวกผิดบวกถูกบวกได้ไม่เข้าใจไหม
มีใครไม่เข้าใจตรงไหนบ้าง
อ๋อ เขาวงแล้วสัญลักษณ์1 2 3 4 5 6 7 วงแล้ว
วงหรือยังเอ่ยวงแล้วเข้าใจไหมคะ
อ่ะ
วงเป็นไหมคะ
test เลย test เลยอ่ะ
น้องแอบวงเป็นไหมคะแม่ติ๊กวงเป็นไหมคะ
ไป
วงเป็นแล้วโอ้โหเก่งมากเลย แม่อะไรนะคะ
โล1 2 3
แม่โจ้แม่โจ้มาจากแม่โจ้
โล 1 2 3
แม่โจ้เข้าใจไหมคะที่วง เข้าใจอุ้ยเก่งเห็นไหมรุ่นนี้เก่งมากเลยตั้งใจเรียน อาหารทานหรือยังคะแม่โจ้แม่โจ้พักที่นี่หรือเปล่าคะ
ถนอมรหัสชีวิต
เอ๊ะเพื่อนของเราหายไปกี่คนคะ มีทั้งหมด8 ท่าน
เดี๋ยวก็ทิ้ง เปิด
หายไปคนนึงหายพี่โอไป
ไม่ใช่เดี๋ยวทิ้ง
เดี๋ยวมา
อีกคนนึงกำลังเดินทางมานะคะ มาไกลมากเดินทางมาจากสุราษฎร์นะคะ ตอนนี้ถึงปัตตานีแล้ว
จากสุราษฎร์ถึงปัตตานีแล้วเหรอ
พังงาแล้วค่ะภูเก็ตแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังจะถึงกรุงเทพแล้ว
อ๋อไปเปลี่ยนชุด
เปิดแล้ว
เขาตอนนี้เดินทางมาจากเครื่องบินนะคะ บินตรงมาจากสุราษฎร์แล้ว ตอนนี้ถึงลำปางแล้วนะคะ ใกล้จะถึงเชียงใหม่แล้ว
เดี๋ยวพี่ประดับว่าจะมาหาอาจารย์อยู่
เมื่อไหร่
21
ลงเครื่องแล้วนะคะ ตอนนี
แกขึ้น้ ไม่เขาไปเที่ยว ขึ้นไปทาง
ไม่ได้ทานข้าวใช่ไหมคะวันนี้แม่อุ้ยทำอะไรนะ
อะไรนะ ได้ ผมบอกให้แวะมาหาอยู่
ข้าวต้ม
ข้าวส้มอร่อยมาก
อร่อยมากนะ
เนี่ยค่ะ ค่ะแม่ติ๊กได้ทานไหมคะ ได้เข้าไปทาน
เอาสักชามไหมนะเดี๋ยวเรียนไป
ปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ เพื่อนเพิ่งมาตบมือหน่อยค่ะ ถ้าใครมาช้าเราจะปรบมือต้อนรับเพื่อนๆนะคะ ให้เขาเข้ามา
ต้องออกไปเต้นที่แดง
ข้าวส้มอร่อยมากแล้วก็ใช่ข้าวส้มค่ะข้าวที่เขาใส่กับอะไรนะคะมะเขือเทศอร่อยมากวิตามินซี
ข้าวคลุกมะเขือเทศข้าวผัดมะเขือเทศ
ข้าวผัดมะเขือเทศใช่
สไตล์แบบไทยใหญ่
เมื่อวานนี้พอเรียนรู้แล้วเราเป็นเลขอะไรตัวเลขอะไรเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
โลกปากกาไม่ได้หมอมา
รู้สึกเข้าใจตัวเองมากขึ้นใช่ไหมคะจะมีอยู่เลขหนึ่งเนี่ยค่ะเลขนี้เหมือนกับหนูเลย แม่ติ๊กเลขเดียวกับหนูเลย
38112
ใช่ค่ะ
คุณว่าเหมือนเลขใครเราไปดูรหัสทักษิณ
เหมือนกับทักษิณชินวัตร
เฮ้ยอ่ะ
ด้วยนะคะ
งั้นก็ต้องไปอยู่ต่างประเทศสิครับ
ต่อไปจะได้อยู่
ดู <laughs> ไม่ อยู่ประเทศเชียงใหม่นี่แหละ
อ๋อ
เพราะปกติหนูอยู่หนองคายไงหนูก็ย้ายตัวเองมาอยู่ประเทศเชียงใหม่ไง
อ๋อ
อ๋อเป็นคนพัดถิ่นว่างั้น
ใช่เป็นคนพลัดถิ่น นะคะเป็นคนใต้
อืม
ใต้เลยมาหน่อยนึง
เอาได้เลยมัน
ใช่ใต้เลยมาหน่อยนึง แล้วก็อะไรเนี่ยอันเนี้ย279ของพี่รถนี่พระอาจารย์บอกว่าไง279
เจ้าอาวาส
ท่านเจ้าอาวาสเลยนะคะ
เกิดมาชาตินี้มีบาปกรรม
279ไม่เป็นไรค่ะให้ไปก่อนให้ไปก่อนพี่รถเดี๋ยวพี่รถได้
ผมเลยแล้วผมเลยแล้วผมเลยช่วงนั้นมาแล้ว
เลยช่วงนั้นมาแล้วและ 224 224นี่ไม่ต้องพูดถึง
ผมอยู่ช่วง224 ฮะ
ถ้าพี่รถไม่มากับแฟนนี่คืออันนี้เลยแต่หรือว่าจะให้น้องนั่งยางให้ก็ได้ <laughs> เลข224เนี่ยต้องบอกพระอาจารย์พระอาจารย์บอกเล่าให้ฟังหรือยังคะ เนี่ยจริงๆ224นี่ก็ไม่อยากจะเผาพี่อะเนาะนั่งยางเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่เขาผ่านมาแล้วเขาผ่านมาแล้ว
เผาเลย
<laughs> เพราะ 40 ขึ้นแล้วใช่ไหมถ้า40ขึ้นไปแล้วผ่านไปแล้วพี่รถมันเป็นสิ่งดีแล้ว
เผาเลย เผาเลย
โปตุ้ยสวัสดีค่ะปรบมือให้โปตุ้ยหน่อยค่ะ
ค รับ
แล้วมีเลขอะไรอีกมีเลขอะไรที่มัน
ก็มันเป็นสามช่วง
303
ช่วงหนึ่งก็คือ
น้องแอม
20 ถึง
กับ 325 303เหมือนเลขเดียวกับพระอาจารย์เลยพระอาจารย์บอกมาแล้วใช่ไหมคะ
20 ก็คือ
ค่ะ
20ถึง40
ถ้าด้านการพูดถ้าเราพัฒนาใน
ช่องวัน
การพูดเนี่ยเพราะว่า300นี่มันจะเหมือนแบบเหมือนมันไม่มีมันเป็นความว่างเปล่าในการที่เราพูดไปอะไรเงี้ย
ช่องซีก็คือ
ถ้าเราเรียนรู้เยอะๆเนี่ย
ทานข้าวยัง
เราสามารถหาเงิน
ทานกาแฟมาแล้วครับ
จากการที่เราพูดได้เยอะ เราจะเอาเท่าไหร่เราฝึกฝนตัวเองเราฝึกฝนตัวเอง303มันเป็นการฝึกฝน แต่ทำไมบางครั้งเหมือนกับเหมือนไม่มีอะไรเราเรียนไปแล้วถ้ามันเหมือนเป็นเหมือนว่างเปล่าในใจใช่ไหมคะไม่ค่อยเชื่อคนง่ายๆหรอก ใช่ไหมคนในใจไม่เชื่อคนง่ายๆต้องได้ทำเอง
เอาผ้ามาชุบน้ำตรงใต้กระดานนั่นแหละ
จะมี
เดี๋ยวลื่น
เดี๋ยวเดินเดินเข้าไปลื่นแหละ
ไม่เป็นอ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูเอามาเราค่อยทำเนาะเพราะว่ามันหยดมาจากเพดานค่ะ
นั่นแหละเดี๋ยวเดินเดินเข้าไปเสียวจะไปเหยียบน้ำมันจะลื่น
มันจะ ลื่น
พระอาจารย์น่ะลื่นแน่นอนเพราะอาจารย์ไม่ใส่รองเท้าหนูใส่รองเท้า
ใส่เท้าก็ลื่นแล้ว
ไม่ค่ะเพราะว่านี่เป็นยางนะ
เดี๋ยวจะสะดุดรัก
สะดุดปลั๊กก็ดีแต่อย่าสะดุดรักหนูนะ ที่วัด <laughs> มาบ่อยๆนี่มีอะไรหรือเปล่า <laughs> มาช่วยพระอาจารย์เดี๋ยวก่อนหรือนอกเรื่องเนี้ย303แล้วก็325เนี่ยเป็นการอิสระด้วยอิสระเกินไป
อีกเดินหน้ามาอีก
ทางด้าน การกระทำอย่าอิสระเกินไปเนาะการอิสระเกินไป
เพชรเดินหน้ามาอีกหน่อยนะตรงขานะพอดีเออนั่นแหละ
อ่ะเอาเลยค่ะ แล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีก29112ล่ะคะ ของคุณโอยังไม่มา เราจะไม่นินทาเพื่อน มาก่อน พี่โอยังไม่มาอันนี้
ไม่
112
ตกใจ
แล้วก็
อืม หายไปแล้ว
แม่โจ้
นี่ไม่ใช่คนละคันกัน
235 235 336นี่เหมือนหนูเลยเอาพูดถึง2 2 2 3 5ก่อนเรามาทวงตัวเลขกัน235เป็นการละอิสระ แล้วก็การพูดจาเหมือนกัน แล้วก็ช่วงนั้นมันผ่านไปแล้วเราตอนนี้เนาะ แม่จะสามารถโน้มน้าวจิตใจคนให้คนมารวมกันได้ใช่ไหมคะเป็นยาใจของคนได้ละ แล้วก็ทำอะไรอ่ะด้วยใจ เรารักษาใจคนได้ด้วยวาจาของเรา รวมคนได้ช่วยให้คนอ่ะมีความสุขให้ครอบครัวมีความสุขได้ สมมติว่าคนทะเลาะกัน แม่โจ้สามารถให้คนเหล่านั้นอ่ะ เคลียร์กันแล้วมารักกันได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อะไรนะ336
ไปเล่นปาก
336ก็เหมือนกันก็สามารถรักษาเนี่ยค่ะแม่โจ้มาเรียนตรงนี้ถูกต้องแล้วเพราะว่าเราสามารถรักษาใจคุณได้อย่างแม่โจ้มีพื้นฐานอยู่แล้วใช่ไหมคะในการที่เรารวบรวมคนอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเรามาเรียนตรงเนี้ย336ก็คือว่าแม่โจ้ก็จะรู้ว่าตัวเลขถอดรหัสชีวิตปุ๊บเราจะรักษาใจคนนี้ยังไงคนนี้สมมติว่าเขามีหนึ่งเยอะมากมีหนึ่งสี่ตัวแล้วเขาก็โหรุนแรงมากเลยเขาไม่เชื่อใครเขาเป็นตัวของตัวเองมากแม่โจ้ถอดรหัสละ4ตัวแล้วแม่โจ้ก็มาทำเป็นวงๆที่พระอาจารย์สอนเมื่อวานนี้วงดูว่าตรงไหนเขาอ่อนเราสามารถไปรักษาใจของเขาตรงนั้นได้ เราไม่ต้องไปเปลี่ยนเขาแต่เราสามารถนำตัวเลขเอามาให้เขารับรู้และให้เขาฟังว่าเขาควรปรับตรงนี้อีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่โจ้จะมีวาทศิลป์ในตรงนี้เพราะว่ามันเลยช่วงนกแล้วตอนนี้เป็นช่วงรวมพลแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ไงคะเนี่ย
แล้วอะไรอีก อ๋อนี่พี่เล็กเดี๋ยวพี่เล็กมาพี่อันนี้ของพี่เล็ก มีอะไรอีกคะมีอะไรถามอีกไหม
เออ
มีอะไรอีกไหมเอ่ย กับข้าวไม่อร่อยบอกได้นะคะ กับข้าวไม่เค็มใช่ไหมคะกับข้าวไม่เค็ม
วันนี้ไม่
อ๋อ
อร่อยอร่อยวันเนี้ย
ถ้าเค็มบอกได้บอกว่า วันนี้นิดนึง นิดนึงลดลงเพราะว่าหนึ่งพระอาจารย์ด้วยมัน เรากินแล้วเราสามารถคุยได้ห้ามพูดโกหกว่าอร่อยนะเอาจริงๆเพราะว่าถ้าพูดเราจะได้รู้แค่เรารู้
ไม่ทัน
มาแล้วมาแล้ว ไม่ได้ยิน
เออ
พูดเบา
พูดเบา
ดีว่ากระซิบแบบได้ยินนะเนี่ย
ใครเป็นคนกด อาจารย์กดเร็วมาก แต่อร่อยใช่ไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยไม่อร่อยต้องถามด้วยอ่ะ ยกชามกระดก
พี่ไวอร่อยไหมคะพี่ไว พี่ไวยกเป็นชามเลยใช่ไหมคะ
ยกชามกระดกอ่ะ
ยกยามกันเลย
ถ้าอย่างนี้อร่อยแน่ถ้าแบบนี้
ถ้าเค็มก็บอกได้อร่อยก็บอกได้นะคะ แต่แม่โจ้ไม่ทันมาทานข้าวด้วยกัน เมื่อวานทานใช่ไหมคะแต่วันนี้ข้าวส้มอ่ะ เป็นของไทยใหญ่อร่อยมาก
ดูชื่อตัวเองครับ
มีอันใหม่ป่ะครับ
อันนี
เออ อันนี้
้ค่อยๆขีด อย่าเพิ่งวู่วามขีดนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันจะเละ
มัน
มันจะมีช่วงอายุเห็นไหมคะจะมีอายุปีคริสตศักราชแล้วก็รหัสชีวิต ตรงนี้ค่ะ
เพิ่งจะเห็นแล้วเนี่ยว่ามีใส่ชื่อด้วย
มันมีชื่อด้วยค่ะเพราะว่าเขาจะเราจะคำนวณ
ของผมเปียกหมดแล้ว
โอ้มันเปียกอ๋อวางตรงน้ำอ๋อมันวางตรงน้ำอ๋อไม่เป็นไรนี่ค่ะเดี๋ยวมันแห้งก็ได้แล้วค่ะ
นู่นเปียกตั้งแต่ที่นู่น
เดี๋ยวผึ่งไว้แห้งๆเพราะว่าเดี๋ยวมันก็แห้ง ฮะ อะไรเอ่ย
เดี๋ยวเอา
อ๋อ ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าอยากได้เดี๋ยวก็ปริ้นให้ใหม่ ให้ไปทำเพราะว่าอันนี้มันเป็นโปรแกรมสำเร็จรูปเพราะว่าเขาจะคำนวณ
ปริ้นเลยครับ
ในระบบ
ขอสามชุด
ค่ะเดี๋ยวจะปริ้นให้
แน่
เอาชุดหนึ่งด้วยเนี่ยเพราะมันเริ่ม
จะไปแจกใคร
เละแน่
ได้
จาง
พี่
ได้ค่ะ
พี่มีปากกาไฮไลท์มาไหมครับสาม
เนี่ยข้างล่างไม่เห็น
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวปริ้นให้เพราะว่ารอบแรกอ่ะใหม่ๆเราเละกันเห็นไหมเพราะว่าเราไม่รู้เพราะฉะนั้นอ่ะ
สี
เลขศูนย์ได้ค่ะ อ๋อเลขศูนย์เหรอคะเลขศูนย์เนี่ยมันก็คือเกี่ยวกับเหมือนเราเรียนไปละเหมือนเลขเจ็ดว่าเราไปเรียนรู้มาแล้วสุดท้ายมาก็อ๋อมันคือศูนย์มันทุกอย่างมันคือความว่างเปล่าแต่ถามว่าสมบูรณ์ไหมมันสมบูรณ์ค่ะเป็นเลขที่สมบูรณ์คือความ ว่างเปล่าคือไม่เอาอะไรแล้ว
เลขศูนย์
คือเลขศูนย์
ว่างเปล่า
ไม่ค่ะมันไม่ได้ว่ามีสิทธิ์ไปบวชแต่พูดถึงข้างในจิตใจของเรา
ปล่อยวาง
ที่ปล่อยวางแต่ว่าเราไม่ใช่ว่าเราไปเรียนตัวเลขสมมติว่าเราเป็นคนเลขหนึ่งเราจะเลขหนึ่งทำไมก็เรารู้แล้วว่าเลขหนึ่งมันเป็นแบบนี้เราก็เปลี่ยนไงคะเราย้ายตัวเลขที่พระอาจารย์ว่าโอนถ่าย เราอย่าไปอินกับตัวเลขของเราเราจะต้องอันไหนที่มันหนักไปเราก็ให้มัน balance เพราะ นักถอดรหัสเนี่ย เขาจะเป็นเหมือนนักจิตวิทยาได้เลยถ้าเขาถอดรหัสได้และเขาเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเลขเนี่ยเขาสามารถเป็นนักจิตวิทยาได้โดยที่เราไม่ต้องไปเรียนจิตวิทยาได้เลยเราเอาตัวเลขเนี่ยค่ะมาคุยกับเขาและตัวเราด้วยเราต้องมาปรับตัวเราก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเปลี่ยนแปลงที่ตัวเรา
เดี๋ยวทำวัดละ
เดี๋ยวทำวัดแล้วนะคะ เรียนเชิญพระอาจารย์เจ้าครูถนอมนะคะ
1 3 4 4 4อย่างก็
รูปแล้วมั้ง
สมาชิกยังมาไม่ครบครับอาจารย์
ทำวัดเดี๋ยวนี้
ไม่กินยา
อ่ะ หันหน้าไปทางโน้นเลยนะ
เป็นเลยความบ่มั่นใจ ไปค่ะ กินยา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโน
สุขโตโลกวิทูอนุตตโร
ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภควโต
สาวกสังโฆ
สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสบุคลา
เอสาภะคะวะโต
โตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ นั่งสบายๆนะทำสมาธิสัก 2-3 นาที 5 นาที หายใจลึกๆผ่อนคลายนะ เอาสมองให้โล่งๆให้ว่างๆนะให้เปล่าๆเหมือนกับเลขศูนย์ภาษาจีนว่าโกซอง ให้มันว่างเปล่าเลยให้มันผ่อนคลาย แล้วเปิดซีมใหม่นะ memory ใหม่ เมื่อวานหนึ่งซีมนะเวอร์ชันหนึ่ง ตอนนี้เปิดไฟล์